ชายาริมทาง บทที่ 90 ลู่เหริน ฮวาเฉินเล่า หยินเยี่ยกลับมาถึงจวนเร็วกว่าปกติ ตอนเที่ยงเขากลับมากินมื้อเที่ยงกับนางไม่ได้ ในตอนที่ส่งตงซูกลับมาบอกนาง เขาก็ไม่ได้คิดอะไร พอไม่มีงานให้ทำ เขาก็รีบกลับมาที่จวนทันที แต่พระชายากลับไม่มารอรับเหมือนที่นางเคยทำ พ่อบ้านก็ไม่อยู่ อยู่เพียงแค่ลู่เหริน หัวหน้าสาวใช้เท่านั้น พระชายาบอกว่าไม่อยากจะพบหน้าท่านอ๋องเพคะ ลู่เหรินตอบคำถามของท่านอ๋อง อา เขาคิดแล้วเชียวว่านางจะต้องไม่พอใจ แล้วตอนนี้นางอยู่ที่ใด ตอนนี้พระชายาซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของกับพ่อบ้านและเซียงเซียวเพคะ ซ่อนตัวอยู่อย่างนั้นหรือ หยินเยี่ยถามกลับอย่างไม่เข้าใจ ขณะเดินคู่กันไปกับลู่เหรินที่กำลังนำทางกลับไปทางห้องนอน ตรงข้ามห้องนอนของเขาและฮวาเฉินเป็นห้องเก็บของสำคัญของจวน เพคะ พระชายาบอกว่าต้องการซ่อนตัวจากท่านอ๋องเพคะ ยิ่งลู่เหรินอธิบาย ก็ยิ่งรู้สึกบอกไม่ถูก พระชายาบอกว่าจะซ่อนตัว แต่กลับบอกนางว่าจะซ่อนที่ไหน แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องที่ท่านอ๋องจะรู้สักนิด ถ้าจะซ่อนตัวอย่างน้อยก็น่าจะซ่อนให้ดีกว่านี้ไม่ใช่หรือ ทำอะไรเป็นเด็กไปได้ แทนที่จะหัวเสีย เขากลับรู้สึกตลกมากกว่า พักนี้ นางเป็นเช่นนี้บ่อยๆหรือ ที่จริงแล้วเป็นกับท่านอ๋องคนเดียวเพคะ ลู่เหรินยิ้มเล็กน้อย พระชายาพยายามกินอาหารให้มากขึ้น ทุกครั้งที่อาเจียนออกมา ในเวลาที่เซียงเซียวทำของมาให้กินระหว่างวัน พระชายาก็กินแต่โดยดี พระชายาเพียงแค่อยากจะอ้อนพระองค์เท่านั้นเพคะ หยินเยี่ยได้ฟังแล้วก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ ข้าจะทำอย่างไรกับนางดี ลู่เหรินคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะเอ่ยแนะนำ ท่านอ๋องก็น่าจะตามใจพระชายาเสียหน่อยนะเพคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นจะทำให้พระชายาอารมณ์ดีไปทั้งวันได้แล้ว แล้วอาการแพ้ท้องก็ดูเหมือนจะลดลงไปได้มากเลยเพคะ แต่นางชอบขอเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่เรื่อยเลย จะให้เขาอุ้มบ้างล่ะ ให้เขาป้อนข้าวให้บ้างล่ะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่นางควรทำหรือไม่ พระชายาคงกำลังโหยหาความรักที่ขาดไปในตอนเด็กๆกระมังเพคะ เมื่อเดินเข้ามาใกล้ห้องเก็บของ คนทั้งสองก็สังเกตเห็นสาวใช้5-6 คนที่รออยู่ด้านนอกด้วยท่าทางเบื่อหน่าย พวกเจ้าแสดงท่าทางให้มันดีๆหน่อย ลู่เหรินเอ็ดเสียงดัง จนบรรดาสาวใช้ทั้งหมดต่างก็สะดุ้งลุกขึ้นยืนหลังตรง ฮาวาเฉินเล่า หญิงเยี่ยถามกลุ่มสาวใช้ตรงหน้าด้วยใบหน้าเรียบเฉย พระชายาอยู่ในห้องเก็บของเพคะ สาวใช้ที่อายุมากที่สุดในกลุ่มก้มหน้าก้มตาตอบ หยินเยี่ยก้าวเท้าเดินเข้าไปใกล้สาวใช้อีกคน เลื่อนประตูห้องเก็บของเปิดให้ท่านอ๋อง พ่อบ้าน ฮาวาเฉินอยู่ที่ใด พระชายานั่งอยู่ที่มุมห้องพะยะค่ะ พ่อบ้านสูงวัยเดินเข้าไปรายงาน พางผายมือไปยังมุมห้องที่เต็มไปด้วยข้าวของต่างๆวางเอาไว้อย่างไม่เป็นระเบียบ พับผ้าถูกขี้ออกวางกระจายไปทั่ว และฮาวาเฉินก็นั่งชันเข่าอยู่บนนั้น ด้วยอาการที่แสดงออกถึงความไม่พอใจ โดยมีเซียงเซียวนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆ พวกเจ้าสองคนออกไปก่อนเถอะ นางดูเหมือนจะไม่พอใจมากทีเดียว หยินเยี่ยเข้าไปสลับที่กับเซียงเซียว เขานั่งลงบนพื้นข้างๆนาง ฮาวาเฉินไม่พอใจหรือ ไม่ต้องมายุ่ง ฮาวาเฉินส่ายหน้าไม่พอใจ เอาล่ะ ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ พอดีว่าฝ่าบาทมีเรื่องที่ต้องการจะถาม แล้วมันก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี ก็เลยต้องอยู่กินอาหารกับฝ่าบาท ท่านรับปากแล้วว่าจะมา ฮาวาเฉินตอบด้วยน้ำเสียงแง่งอน ข้าผิดไปแล้ว เอาไว้ครั้งหน้าจะหาเวลามาอยู่เป็นเพื่อนนะ วันนี้อยากให้อุ้มหรือไม่ มานี่มา ท่านอ๋องหนุ่มใช้น้ำเสียงอ่อนโยนเพื่อให้นางหายโกรธ เขากางแขนรอให้นางซุกตัวเข้ามา ข้าต้องกินข้าวคนเดียว วันนี้ไม่มีใครอยู่เลย นางยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่สนใจอ้อมแขนของเขาเลยสักนิดเดียว ถ้าเจ้าไม่เข้ามา ข้าเข้าไปใกล้ๆแทนก็ได้ เขายักไหล่ไม่สนใจ ท่าทางไม่พอใจของนาง ค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้พระชายาช้าๆ วันนี้ข้าจะป้อนข้าวต้มให้ด้วยดีหรือไม่ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ด้วย ไม่ว่าข้อเสนอจะน่าสนใจเพียงใด ฮาวาเฉินก็ไม่สนใจสักนิด อยู่แต่ในจวนแล้วน่าเบื่อเหลือเกิน ฮวาเฉินเปรยออกมาเบาๆ เอนตัวไปซบหัวไหล่ของสามีที่ขยับตัวเข้ามาใกล้ วันหยุดที่จะถึงนี้ไปเยี่ยมพี่หญิงรองดีหรือไม่ ไปที่นั่นไม่ต้องกังวลเรื่องพิธีการ ทั้งยังได้ออกไปเที่ยวด้วย เขานั่งยืดขา พิงกำแพงห้องเก็บของ เอื้อมมือไปโอบไหล่พระชายาเอาไว้ ไป งั้นพรุ่งนี้ข้าจะบอกกับท่านราชครูให้ ตอนนี้ออกไปข้างนอกได้หรือยัง ง่วงแล้ว ง่วงแล้วก็กลับไปนอนที่ห้องสิ หยินเยี่ยหัวเราะเบาๆ กับท่าทางของนาง ข้าจะนอนก่อน แล้วท่านค่อยอุ้มกลับไปที่ห้องได้ไหม ฮวาเฉิน เขาขมวดคิ้วหรี่ตามองพระชายา ท่านหยินเยี่ย นางลากเสียงยานเรียกชื่อเขากลับบ้าง ไม่ยอมนางหรือ อย่างนั้นนางจะงอนอีกนะ ก็ได้ก็ได้ เช่นนั้นเจ้าก็รีบๆหลับเสีย แล้วมื้อเย็นจะตื่นมากินหรือไม่ อยากกินเกี๊ยวน้ำของเซียงเซียว ฮวาเฉินยิ้มกว้างด้วยความพอใจ รีบหลับตาตั้งใจนอนทันที เฮ้อ เหลวไหลใหญ่แล้ว ท่านอ๋องหนุ่ม ถอนหายใจอย่างอดไม่ได้ คิดอีกที ให้นางร้องไห้กับทุกเรื่องแทน จะดีกว่าหรือไม่นะ บนโต๊ะอาหารมื้อเช้า ฮวาเฉินหันไปอาเจียนอีกทาง หยินเยี่ยได้แต่ช่วยนางลูบหลังเท่านั้น ข้าอาเจียนอีกแล้ว หลังจากล้างปากเรียบร้อยแล้ว ฮวาเฉินก็หันมาทำหน้าเศร้ากับสามี ทั้งๆที่ก็ไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรไม่ใช่หรือ แล้วทำไมถึงได้อาเจียนเล่า เขารู้สึกเห็นใจนางเหลือเกิน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน นางส่ายหน้าไม่รู้อาการตัวเอง แล้วท่านหมอว่าอย่างไร ท่านหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติ ฮวาเฉินทำหน้าเศร้า แต่เมื่อช้อนตักข้าวต้มที่สามีตักป้อนยื่นเข้ามาใกล้ นางก็อ้าปากกินต่อ กินไหวหรือไม่ ถ้าไม่ก็ไม่ต้องฝืนนะ ถ้าท่านป้อน ข้าก็จะกินอีก ก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงได้อาเจียนอยู่เรื่อย แต่นางก็จะไม่ยอมหยุดกินเด็ดขาด ถ้าเกิดลูกในท้องของนางหิว แล้วจะทำอย่างไร แล้วตอนนี้ทำไมท้องของนางยังไม่โตขึ้นอีกนะ มีอะไรผิดปกติหรือไม่ ท่านอ๋อง พระชายา ท่านหมอตู้มาแล้วพะยะค่ะ พ่อบ้านเดินเข้ามารายงานในห้องอาหาร ให้เข้ามาเลยก็แล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย หลังตรวจเสร็จจะต้องไปที่จวนราชครูต่ออีก และดูเหมือนฮวาเฉินก็เริ่มจะอิ่มแล้วด้วย พะยะค่ะ คารวะผิงอ๋อง และพระชายาพะยะค่ะ คนที่เดินเข้ามาในห้องไม่ได้มีเพียงหานเจี๋ยเท่านั้น แม้กระทั่งอู่ซีก็ยังตามมาด้วย ท่านอู่ซีมาทำอะไรที่นี่หรือ เมื่อสามีเช็ดปากให้เรียบร้อยแล้ว นางก็ถามอีกฝ่ายกลับด้วยความสงสัยทันที พอดีว่าเดี๋ยวจะไปอยู่ที่โรงหมอ เป็นเพื่อนหานเจี๋ยพะยะค่ะ อู่ซียิ้มกว้าง แล้วตอนบ่ายก็ไปหาหรูอี้ต่อ พระชายา วันนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะ หานเจี๋ยยิ้มให้อีกฝ่ายเช่นกัน เมื่อครู่ท่านอ๋องเช็ดปากให้พระชายา แต่ว่าทำหน้านิ่งมากเลยทีเดียว ได้เห็นแล้วรู้สึกตลกอย่างไรบอกไม่ถูก ที่จริง พระองค์แค่ชอบทำหน้านิ่งๆหรือไม่นะ เมื่อครู่เพิ่งจะอาเจียนไป ฮาวาเฉินรายงานอาการของตัวเอง เหมือนกินเข้าไปได้สักระยะหนึ่ง มันก็จะออกมาเสียให้ได้ ท่านหมอตู้รู้หรือไม่ว่าเป็นเพราะเหตุใด หยินเยี่ยสอบถามอีกฝ่าย อันที่จริง เรื่องแพ้ท้องก็ไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดพะยะค่ะ ตราบใดที่ไม่ถึงขั้นอาเจียน เอาเลือดออกมา ก็ไม่ถือว่าอันตรายพะยะค่ะ ข้ามีเรื่องจะถามเหมือนกัน ถามมาได้เลยพะยะค่ะพระชายา เมื่อไหร่ท้องถึงจะใหญ่ขึ้นหรือ นางถาม แล้วก็ลูบหน้าท้องของตัวเองไปด้วย ที่นางทนกินอาหาร ทั้งๆที่อาเจียนครั้งแล้วครั้งเล่า ก็เพราะนางอยากให้โตไวๆนี่ล่ะ สักเดือน3ก็น่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะพะยะค่ะ ที่จริงคนที่สังเกตได้คนแรก น่าจะเป็นท่านอ๋องนะพะยะค่ะ หานเจี๋ยหัวเราะในลำคอ แต่ดูเหมือนท่านอ๋องจะไม่ตลกด้วย นี่แสดงว่าถามวิธีไปเมื่อครั้งก่อน ยังไม่ได้ลองใช้ใช่หรือไม่ ท่านอ๋องช่างใจแข็งยิ่งนัก แล้วยังทำหน้าเหมือนไม่สนใจที่เขาพูดอีก เหตุใดท่านอ๋องถึงเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นด้วยล่ะ เหตุใดพระชายาถึงต้องถามออกมาเช่นนี้ด้วย คนรอบข้างที่ได้ยินประโยคเมื่อครู่ก็รู้กันหมดแล้ว มีแต่พระชายาที่ไม่รู้อยู่คนเดียวนั่นล่ะ ในหัวของหานเจี๋ยเต็มไปด้วยประโยคลามกมากมายที่ไม่อาจกล่าวออกมาได้ คนตรงหน้าไม่ใช่คนที่จะคุยเล่นได้ถึงระดับนั้นเสียด้วยสิ ข้าใกล้ชิดเจ้าที่สุด ก็ต้องเป็นคนแรกที่รู้สิ หยินเยี่ยพูดอย่างไร้อารมณ์ อยากจะบอกให้นางอย่าได้สนใจ วาจาล้อเลียนของอีกฝ่ายเหลือเกิน อ้อ นางรับคำแล้วก็เงียบไป เหมือนคิดอะไรได้ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางกันเถอะ ฮาวาเฉินยิ้มแย้มพยักหน้าให้สามี เช่นนั้น พวกกระหม่อมขอตัวพะยะค่ะ ท่านหมอตู้ ขอบคุณมาก เรื่องโรงหมอก็ด้วย ก่อนที่จะไปฮาวาเฉินก็ไม่ลืม ขอบคุณอีกฝ่ายเหมือนที่เคยทำ กระหม่อมยินดีช่วยเหลือพะยะค่ะ หานเจียยิ้มแย้มตอบกลับเช่นเดียวกัน ท่านหยินเยี่ย ในขณะที่อยู่บนรถม้า ฮาวาเฉินก็สะกิดแขน เรียกสามีที่นั่งอยู่ข้างๆ มีอะไรหรือ เมื่อครู่ที่ท่านหมอตู้พูด คือเขาล้อเล่นอยู่ใช่ไหม หยินเยี่ยทำท่าครุ่นคิด ก่อนจะตอบออกไป ใช่ ข้าไม่น่าถามไปเลยใช่หรือไม่ ฮาวาเฉินใช้มือปิดหน้าอย่างจนใจ นางอยากรู้คำตอบ เสียจนคิดไม่ทันว่าอีกฝ่ายกำลังล้อเล่น ไม่หรอก ข้าคิดว่ามันก็ตลกดี หยินเยี่ยพูดอย่างไม่ใส่ใจนัก ในบางครั้ง นางก็ตามเรื่องที่คนอื่นพูดไม่ทัน นั้นมีบ่อยเสียจน ได้ยินคำพูดล้อเล่นเมื่อใด เขาก็เตรียมคำพูดแก้กลับเอาไว้ ในหัวเรียบร้อยเลยทีเดียว ถ้าท่านชอบก็ไม่เป็นไร ฮาวาเฉินหัวเราะเบาๆ ท่านรู้หรือไม่ว่าตอนนี้โรงหมอแทบจะไม่มียอดบริจาคเข้ามาเลย เป็นเพราะข้าไม่ค่อยได้ออกไปไหนใช่หรือไม่ เมื่อก่อน ตอนที่นางเริ่มทำโรงหมอ และมีงานเลี้ยงในวัง ก็ทำให้ได้เงินมาไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว แต่ตอนนี้นางเริ่มจะต้องเป็นคนออกเงินบ้างแล้ว แม้ว่าเดิมเป้าหมายจะเป็นเช่นนั้นก็ตามที แต่การมีคนมาช่วยออกเงิน ก็ทำให้นางรู้สึกอุ่นใจกว่ามากนัก น่าจะเป็นเช่นนั้น ก็เจ้าตั้งครรภ์อยู่ ทั้งยังแพ้ท้อง อาหารก็เลือกกินอยู่ไม่กี่อย่าง คงไม่เหมาะที่จะไปเที่ยวจวนคนอื่นดอก ไม่เพียงแค่ตอบคำถาม แต่ยังยกเหตุผลประกอบด้วย ให้จวงซูเหรินมาหาที่จวนนั่นล่ะ ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวนี้นางไม่ค่อยมาหาข้าเลย แล้วพอมาคิดดูข้าก็ไม่อยากส่งเทียบเชิญไปหานาง เพราะกลัวนางจะลำบากใจ ฮาวาเฉินถอนหายใจ เดี๋ยวเจ้าหายแพ้ท้องเมื่อใด อยากไปที่ไหน ข้าจะไม่ห้ามเลย เขาตบหลังมือนางเบาๆเป็นการปลอบใจ ถึงตอนนั้นจะยังมีคนอยากรู้จักข้าหรือ มีสิ มีไม่น้อยเชียวล่ะ เริ่มจากการเดินทางไปขอบคุณผู้ที่มอบของขวัญ แสดงความยินดีมาอย่างไรเล่า หยินเยี่ยเสนอความคิดเห็น จริงด้วยสิ ฮาวาเฉินมองสามีด้วยสายตาประหลาดใจ ก่อนจะมีสีหน้าเป็นกังวล ทำไมหรือ ถ้าเป็นแบบนั้นข้าก็ต้องไปหาฝ่าบาทก่อนคนอื่นนะสิ นางตอบเสียงอ่อย ไม่รู้ว่าพระองค์ยังไม่ชอบข้าอยู่หรือไม่ เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย เขามองที่หน้าท้องของนางยิ้มยิ้ม มีเด็กนี่อยู่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว จริงหรือ ข้าเชื่อท่าน ฮาวาเฉินลูบท้องน้อยของตัวเองด้วยความรักใคร่ แต่เมื่อถึงตอนนั้นท่านต้องอยู่ข้างๆข้านะ ได้สิ นางช่างน่ารักเหลือเกิน หยินเยี่ยกุมมือของนางเอาไว้ตลอดทาง ขอบคุณที่ตอบรับคำขอของข้า หยินเยี่ยจิบชาพูดคุยกับเจ้าของจวน สายตาเฝ้ามองพระชายาของตัวเองที่กำลังพูดคุยกับฮูหยินของอีกฝ่ายที่อีกมุมหนึ่งของตัวเรือนที่เปิดกว้าง ไม่เป็นไร ว่าแต่พระชายาท่านมีอาการอะไรแปลกๆหรือไม่ หลินซานส่ายหน้าไม่ถือสา เขาสนใจอยากจะรับรู้เรื่องราวที่ท่านอ๋องเจอมากกว่า โชคดีที่นางไม่โมโหเหมือนพี่หญิงรอง ไม่น้อยใจเหมือนพี่หญิงสี่ แต่นางชอบอ้อนข้า เมื่อพูดถึงตรงนี้ เขาก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ พอเริ่มคุ้นเคยกับลูกอ้อนทั้งหลายของนาง เขาก็รู้สึกขบขันไปกับท่าทางและความต้องการต่างๆนานาของนาง ซ้ำนางยังออดอ้อนได้น่ารักมากเสียด้วย เฮ้อ ทำหน้าอะไรของท่าน จู่ๆหลินซานก็รู้สึกหมั่นไส้ท่านอ๋องขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เขานึกอยากจะเห็นหน้าอีกฝ่ายโดนพระชายาห้ามไม่ให้เข้าห้องเหมือนตอนที่องค์หญิงน้อยตั้งครรภ์จริงๆ <laughs> นางน่ารักมากทีเดียว ท่านอยากรู้มิใช่หรือ ข้าจะเล่าให้ฟัง หยินเยี่ยทำหน้ามีความสุขเสียเต็มประดา ข้าไม่อยากรู้แล้ว นางอ้อนให้ข้าอุ้มในเวลาที่ข้ากลับจากจวน ท่านอ๋องไม่สนใจคำปฏิเสธของอีกฝ่าย เขาเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองทันที นางอ้อนให้ข้าป้อนข้าวให้ตอนมื้อเช้าและมื้อเย็น นางให้ข้าลูบหลังเพื่อกล่อมให้นางนอน ตอนตื่นมานางก็เกาะแขนข้าอ้อนวอนให้ข้าไม่ไปทำงานด้วยสายตาน่าสงสาร และนั่นทำให้ท่านถึงท้องพระโรงด้วยเวลาเกือบจวนเจียนจะเริ่มแทบทุกครั้ง ราชครูสูงวัยหมดอารมณ์ที่จะฟังท่านอ๋องเล่า แต่ก็ไม่มีอย่างอื่นให้ทำอยู่ดี ถูกแล้ว จะทำอย่างไรได้เล่า ก็นางอ้อนวอนข้าเสียขนาดนั้น ผู้พูดดูลำบากใจ และเป็นความลำบากใจที่ดูเหมือนว่าเขาจะชอบมากเสียด้วย พอนางทำตัวเป็นเด็ก ท่านก็ทำตัวเป็นบิดานางเสียเลยละสิ ฝึกเอาไว้ก่อน เด็กในท้องของนางจะต้องเป็นบุตรสาวอย่างแน่นอน แล้วก็จะต้องขี้อ้อนเหมือนนางในตอนนี้อีกด้วย หยินเยี่ยวาดฝันไว้อย่างสวยหรู องค์หญิงน้อยโมโหง่าย และเฝ้าจับผิดไปทุกเรื่องตอนท้องก็จริง แต่ว่าอู่ซีกลับมีนิสัยไม่จริงจังกับอะไรเลย หวินซานไม่อยากทำลายความหวังของอีกฝ่ายเท่าไหร่นัก ส่วนเชาจีก็เป็นเด็กที่ใจกว้างมาก ถึงบุตรสาวข้าจะไม่ขี้อ้อน ก็ไม่เป็นไรนี่ นั่นหมายความว่านางสามารถดูแลตัวเองได้ <laughs> ดูท่านมั่นใจมากว่าจะเป็นบุตรสาว หวินซานหัวเราะเบาๆให้แก่ท่านอ๋อง เพราะข้าทำงานใกล้ชิดกับฝ่าบาท ข้าจึงอยากได้บุตรสาว จะได้ไม่เป็นปัญหากับการแย่งชิงอำนาจ หยินเยี่ยมองไปทางพระชายาอีกครั้ง ก่อนจะขมวดคิ้ว นั่นนางเป็นอะไรน่ะ หืม หวินซานมองไปตามทิศทางที่อีกฝ่ายกำลังเดินไป พี่หญิงรอง นางเป็นอะไรหรือ อ๋อ หยินเยี่ย นางมิได้เป็นอะไรหรอก นางแค่ง่วงนอนเท่านั้น หวีหลงยิ้มให้น้องชายที่ถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ลูบศีรษะหญิงสาวที่นอนพิงมาทางตัวเอง สีหน้าของฮาวาเฉินดูผ่อนคลาย นางดูเหมือนจะนอนหลับสบายทีเดียว นอนตรงนี้ เดี๋ยวก็ได้ป่วยหรอก หยินเยี่ยถอนหายใจ ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มเล็กน้อยประดับอยู่ อุ้มนางเข้าไปนอนด้านในสิ นางชอบให้เจ้าอุ้มมิใช่หรือ หยินซานล้อเลียนน้องเขยกลับ นางชอบให้เจ้าอุ้มด้วยหรือนี่ ฮวาเฉินไม่เห็นจะเล่าเรื่องนั้นให้ข้าฟังเลย หวีหลงหัวเราะเบาๆ ขยับตัวออกให้น้องชายเข้ามาอุ้มพระชายาได้สะดวกขึ้น หยินเยี่ยพยายามห้ามตัวเองไม่ให้ยิ้ม แต่ก็ทำได้ยากเหลือเกิน ใช่แล้ว นางยังชอบให้ข้าป้อนข้าวด้วย อ่านหนังสือให้ฟัง ลูบหลังเพื่อกล่อมนอน เอาละพอได้แล้ว หวีหลงยกมือห้ามน้องชาย ทำหน้าดีใจแบบนี้ นางไม่อยากรับฟังหรอก พานางไปนอนที่ต่างยาวที่ห้องรับรองก็แล้วกัน ไม่มีห้องที่อยู่ใกล้กว่านั้นแล้วหรือ จากจุดตรงนี้ เขาต้องเดินอุ้มนางไปอีกครึ่งจวนเลยนะนั่น ไม่มีห้องนอนที่สบายกว่านี้อีกแล้ว หรือเจ้าจะอุ้มนางเอาไว้ก็ได้นะ หวีหลงเลิกคิ้วถาม หวินซานหัวเราะในลำคอด้วยความพึงพอใจ สมเป็นฮูหยินของเขาจริงๆ ถ้านางไม่รู้สึกเบื่อ เวลาอยู่ที่จวน ข้าจะไม่พานางมาเยี่ยมพวกท่านสองคนอีกแล้ว หยินเอี้ยที่อุ้มฮาวาเฉินเอาไว้ กระซิบโต้คนทั้งสองเสียงเบา ไม่เอาน่า คนกันเองทั้งนั้น ไม่ต้องอายไปหรอก สาวใช้ของจวนข้าก็ปากหนักพอๆกับจวนเจ้านั่นล่ะ <laughs> หวี่หลงหัวเราะล้อเลียนน้องชาย หลังจากนี้ไปช่วยข้าตรวจดูการบ้านขององค์รัชทายาทหน่อยดีหรือไม่ ตั้งแต่เริ่มฝึกเดินหมาก เดี๋ยวนี้ความคิดลึกล้ำขึ้นมาก จนข้ายังตกใจเชียวละ หลินซานชวนอีกฝ่าย ได้สิ ในระหว่างที่ฮวาเฉินนอนอยู่ ก็คงจะไม่มีอะไรให้ทำมากนัก เพียงแต่ว่าเขาเป็นห่วงนาง เดี๋ยวข้าดูแลนางให้เอง หวี่หลงเสนอตัว แต่ว่าเจ้าต้องอุ้มนางไปก่อนนะ ข้าอุ้มนางไม่ไหวหรอก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ